สู้เขานะลูกนะ
อย่าได้ออมมือกัน มา
เก่งมากเลยลูก
เฮ้ย
พอลูก
ใจเย็นลูก
<laughs> นี่สิสายเลือดกฤษดา
ลูกหม่อมฉัน
หมดหรือยัง ดาวประจำเมือง รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
มา
ดีมากเลยลูก ลูก
พอลูกพอ
อะไรกันพระเจ้าค่ะพระเจ้าลุง ในแผ่นดินของพระองค์ท่านเนี่ยไม่มีคนเก่งที่จะมาสู้กับหม่อมฉันได้สักคนเลยพระเจ้าค่ะ
หมดหรือยัง
เฮ้ย
ไอ้ดาวลูกไก่
โอ้ย ดูไม่ค่อยมีลงมีแรงเลย ไอ้หนูพละกำลังไปไหนหมด
โอ้โห
โอ้โห ดาวลูกไก่ล่อกระท่อมก็แล้ว
มันมีของระวังนะลูก
น่ากลัวสิแม่ ว้าว
ลืม
ลืมตบซะแล้ว
จะตบได้ไงกำใบกระท่อมไว้
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
รู้มากด้วย ร้องยังถูกเชือดเลย
เฮ้ย พลังใบไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
แล้วมึงนึกยังไงมึงไปถูแม่กูเนี่ย
ไม่ทนแล้ว เจ็บ
หมดหรือยังสหายรัก
เก่งมากเลยลูก
พระเจ้าค่ะ
หมดแล้ว
กำลังฟิตเลย
ถ้าอย่างนั้นณรังสรรค์ลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะ
ไปลองฝีมือกับน้องเจ้าต่อหน้าพ่อเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าเสด็จพ่อ
ให้เต็มที่นะลูก ลูกเก่งไหมคะทำได้อยู่แล้ว ยังไง
เด็ดแม่
ทำไม
สู้มันไม่ได้
ไม่ได้ต้องสู้มันให้ได้
กูสู้ไม่ได้
เข้าไปสู้กับมันเดี๋ยวนี้ไปเสด็จพ่อมองอยู่
สีคารุวะ
ลูกทำได้ไหมคะลูกเก่ง
มา
ชาชาชา
เฮ้ย ขอไอ้นั่นมัน
เตะมันเลยลูก เอาเลยลูก
โอ้โห
เสร็จแม่
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้แห้งไอ้อ้วนแม่
อะไร หนูออกมาลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่อยู่นี่ เก่งมากลูก เดี๋ยวผัวเขาก็เตะหรอกเจ๊
มุดมั่วเลย
เขามีผัวแล้วเหรอ ใครจะไปรู้เลยเห็นไซส์เดียวกันนะแม่
ขอโทษจ้ะ แม่อยู่นี่
เก่งมาก